ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณแม่
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์เมืองอะไรนะคะอัมอะไรนะคะ
Amsterdam
เมือง Amsterdam ในยุโรปเนี่ยถ้าให้ย้ายอยากย้ายไปที่ไหนนะคะ แมวเนี่ยอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะเราทำเป็นแบบว่า guest house อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแม่นะคะขนาดเลยอะอาชีพค้าประเวณีเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ได้รับการคุ้มครองแล้วก็ได้สิทธิ์ Welcome to Netherlands ค่ะคุณแม่ สวัสดียามเช้าค่ะแม่สุดี Good morning ค่ะ Good morning ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณแม่
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์เมืองอะไรนะคะอัมอะไรนะคะ
Amsterdam
เมือง Amsterdam นะคะ แม่สุรีชอบมากเลย ว้าว อะไรอะแม่ ว้าวธงชาตินะคะ แล้วก็ร้านขายของ souvenir อ๋อข้าเจ้าหูละ ที่แต่งว้าวว้าวไอ้เหรอคืออย่างวะ บนหัวนั้นแน่ๆซอหาบนหัวนั้นแน่ๆไม่นอเพราะว่าหมวกเนี่ยหมวกคุณใส่ของสวิตนะ คุณใส่แบบถูกต้องนะคะ คุณขา ว้าว นี่นะคะธงชาติเนเธอร์แลนด์นะคะ คุณแม่บอกว่าเนี่ยไผ่เอาธงไทยมาวางนี่อีบะเออ มันก็เหมือนธงไทยจริงๆนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หมู่บ้านกังหันค่ะทุกคนค่ะ Dutch Mill นะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อของ นมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เป็นชื่อของแบรนด์นมแต่อย่างใดนะคะ แต่ Dutch Mill จริงๆ แล้วมีความหมายก็คือ Dutch ก็คือเป็นที่นี่นะคะ คือคน Dutch คือคนฮอลแลนด์หรือว่าคนเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ Mill ก็คือ windmill นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูกัน จริง ๆ แล้วนะแมวจะบอกว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่แมวชอบอีกแล้วนะคะ คือหลาย ๆ คนที่ติดตามกันอาจจะบอกว่าแมวชอบหลายประเทศนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทุกประเทศนะคะที่แมวเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าเกษียณนะคะ หรือว่า ถ้าให้ย้ายไปอยู่เนี่ยถ้าไม่ใช่ไทยแลนด์นะคะ สมมตินะในยุโรปเนี่ยถ้าให้ย้ายเนี่ยจะย้ายอยากย้ายไปที่ไหนนะคะ แมวเนี่ยอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็อดีสามีแมวนะคะ ก็อยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่เช่นกันค่ะ เพราะว่าอะไรคะทุกคนคะเพราะว่าที่นี่นะคะคือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าคนดัตช์หรือว่าคนฮอลแลนด์หรือว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาทำมาค้าขายกับอังกฤษเนี่ยมาอย่างยาวนานนะคะ ดังนั้นคือภาษาที่สองที่เป็นภาษาราชการของเขาเนี่ยก็คือภาษา อังกฤษนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่นี่เนี่ยมีบินตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น KLM นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบินไทยนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนเครื่องอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่น Emirates เอยกาตาร์เอยเวียดนาม Korean Air Air China อะไรอย่างเงี้ยคือ Cathay Pacific คือมีบินไปเมืองไทยเยอะมากนะคะ ดังนั้นก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่แมวกับอาดี้เนี่ยสนใจว่าถ้าเกิดว่าเราได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะที่ใดนะเราจะ อยากจะย้ายไปที่ไหนนะคะ เราสองคนก็คุยกันว่าอยากจะย้ายไปที่นี่ จริงๆแล้วอีกที่หนึ่งที่เราชอบก็คือโปรตุเกสนะคะ แต่ว่าโปรตุเกสเนี่ยอาจจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าเขาไม่มีบินตรงเนาะเสียดายมากเลยอะลิสบอนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามมากเมืองที่เครปอยู่นะคะ ก็คือไม่รู้ว่าแม่สุรียังจะไหวไหมถ้าแม่สุรียังไหวเนี่ยแมวก็อาจจะพาแม่สุรีเนี่ยไปเที่ยวโปรตุเกสด้วยนะคะ แต่แม่บอกว่านั่งเครื่องตั้ง 2 ชั่วโมงกว่าเกือบ 3 ชั่วโมงจากซูริกแม่จะไหวไหมแมวเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแม่สุรีจะไหวหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้แม่สุรีเนี่ยช็อปก่อนนะคะ เพราะว่าหมวกนางเนี่ยเป็นหมวกสวิตเซอร์แลนด์นะคะ นางบอกว่ามาได้มาได้มาได้แม่มาได้ละแม่ขอแวะร้าน souvenir กัมเตอร์เพราะว่าแม่ต้องการพอหมวกหัน กวักมือเรียกดิฉันแล้วนะคะ เสียดายมากเลยอ่ะที่ว่าตอนนี้ ไม่ใช่เป็นฤดูของดอกทิวลิปนะคะ เพราะว่าเบลเคยมากับเครปเนาะเป็น ตอนนั้นเนี่ยทำคลิปให้กับทุกคนดูด้วยนะ เป็นเทศกาลดอกทิวลิปนะคะทุกคน แต่เคยมีความฝันว่าเดี๋ยวสักครั้งเนี่ยเราจะพาแม่เนี่ยมาเที่ยวด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่า มาดูกันปีต่อไป 2 ปีต่อไป ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ก็จะพาแม่สุรีมาเที่ยวเทศกาลดอกทิวลิปที่นี่ด้วยค่ะ มันจะเริ่มประมาณสิ้นเดือนเมษายนนะคะ จนไปถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าไม่จำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ สวยงามตลบอบอวนไปหมดทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยไปทริป หมู่บ้านกังหันลมแล้วก็พาคุณนายนะคะ เปลี่ยนหมวกก่อนนะเจ้ามาได้เลยเนาะ
ช่วยทำมาหากินนั่นแหละเนี่ย
ก็นั่นนากาต้องทำงานก่อน
ลองแบ่งปันไป
จะเอาทุกอย่าง จะเอานั่นจะเอานี่จะเอาของฝากจะเอา
แบ่งปันไปค่ะ
จะเอานั่นจะเอานี่จะเอานี่จะเอานั่นแต่ก็ต้องทำงานก่อนเนี่ยช่วยทำงานก่อนเนี่ยต้องคุย
มาหากินทุกประเทศค่ะ
อู้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามไม่ใช่ว่าอันนั้นแม่ก็จะเอา อันนี้แม่ก็จะเอา อ้างก็ต้องนี่เล่าเฮ้อพูดเนี่ยท่านผู้ชมเพิ่นฟังโตยว่าอย่างยังได้เข้าไปแอวไหนนะนี่เนี่ยถ้าก็จะซื้อเฮ้อ
โอ้หมอจะโอ้จะบอกอย่างโอ้บ้านน่ารักดีอะ
บ้านนะฮะนี่กะ
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป บ้านนะฮะกูหลังอะแม่
ถ่ายค่ะถ่าย
น่าฮักมากเนี่ย บ้านทรงดัตช์นะคะ ข้างในจะเป็นหมู่บ้านแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ซ้ายมือนะคะ ก็เป็นคลองนะคะ เล็กๆนะคะ แล้วก็ขวามือก็จะเป็น บ้านแบบนี้นะคะ เมืองมันเป็นเมืองรถถีบนะแม่นก็ไปทางไหนก็ตามแต่แต่มันจะป้านรถถีบ
ดีออกกำลังกาย
คนที่นี่เป็นอายุยืนเนาะ ออกกำลังกายอ่ะ นี่นะคะ เริ่มเข้าปากทางหมู่บ้านนะคะ ทุกคนคือก่อนหน้านี้เรามา บางบ้านเนี่ยเขาเป็นบ้านคนอยู่จริง ๆ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะตอนนี้คือหลาย ๆ ที่ก็ทำเป็น Airbnb นะคะ หรือว่าทำเป็นแบบว่า guest house อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแม่น่าฮักขนาดเลยอะ ถ้าแม่มาอยู่แถวนี้แม่อยู่ได้ก่อ อย่างโน่อะแม่มันน่าฮักนะ ลูกชอบขนาดเลย
นะ no
สิ่งที่สำคัญเลยอ่ะ คือถ้าจะซื้ออ่ะเอาตั้งไว้ที่บ้านนี่นะ
โชว์ค่ะ
เราตั้งโชว์ไว้นะรองเท้าแม้ว่าน่าฮัก
ถูกต้อง
รองเท้าโอ๊กรองเท้าไม้ป่ะน่ะ
อืม
และคือถ้าจะน่าฮักกว่านั้นก็คือ แม่ต้องใส่ตัว
อุ้ย ใส่ตรงไหน
แม่ต้อง ใส่แล้วก็เดินในบ้านไง
<laughs> มันมาใส่ได้ก็เจ้ารองเท้าอัน ออมสินเจ้า
อ๋อแค่อยากได้กระปุกออมสินที่มันเป็นอันนี้เนาะรองเท้าโอ๊กที่เป็นกระปุกออมสินก็เจ้า
ใช่
ได้ไกจะไม่ได้ เดี๋ยวมาปาแม่ไปเรื่อยๆ เราไปพอตรงปุ้นตรงปุ้นก็มีร้านขายครัวเยอะแยะมากมายโอ้ร้านรวงหนักขนาดเลย ตรงปุ้นก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆบ้านฟาร์มเพิ่งแบบว่าเจ้าอยู่พอเนี่ยแม่เนี่ยตีนี่ยังโล่งอยู่เลยเนี่ยโอ้แต่ละใครมีสตังค์เนาะเนี่ยแต่งบ้านตอนนี้นะเนาะ
จะไปฝันไปเลยมันอยู่ต่างประเทศเนาะมันจะอยู่ประจำประเทศไทยเนาะ ถ้าอยู่ประเทศไทยไปอยู่ไปจะไปอยากได้บ้านสักกะเปงดอยสะเก็ดนี่โอเคค่ะ
เออ
อันนี้อย่าง
เออ
เดนมาร์กเนเธอร์แลนด์ ไปที่ไหนก็เข้าได้บ้างว้าว เป็นไปไม่ได้ค่ะ
อันเลยอีอันหมวกก็ต้องซื้อเนาะหมวกสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
เกี่ยวกันหมวกเหรอ
หมวกสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถูกต้องนะคะ
เดี๋ยวกันเนเธอร์แลนด์สิคะ
อ่ะปะใกล้ละ ใกล้แล้ว
รถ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 
แม่บ้านป้าน่าฮักตานะไม่ใช่อ่ะถ้าเราตัดคำว่าน่าอยู่หรือบ่น่าอยู่ออกไปอ่ะแม่ว่าน่าฮักก่อถ้าเอาแค่ว่าน่าฮักเนาะ
นะฮะ นะฮักนี่โอเค
เออ
ไม่ใช่ว่าอยากได้อยากให้มามาใช่
เนี่ย
impossible 1,000,000% 1,000,000% คุณทำงานอยู่ไหน
เนี่ยอ่ะ
คุณทำงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์คุณจะไปอยู่นอร์เวย์เหรอ เนเธอร์แลนด์เหรอไม่ใช่เจ้า
เนี่ยอ่ะบ่ได้กับเจ้า บ่ได้กับเจ้า
หมดเงาเก่าก่อก็มีเจ้านี่
บ่ใจก็แม่โซลีมาเป็นอันเพื่อนบ้านลูกบ่ได้กะ
โน่ไม่เอาค่ะประเทศมีน้ำมี น้ำขึ้นรถแล้วระวังชน
No. กลัวกับเจ้า
ถวายผ้า อย่าง
แม่ไปนั่งเรือที่ไหน
เนี่ยปิงกับเจ้า
อืมมันไม่ใช่เรือน้อยจากอีก้าอันนี้มันเป็นเรือ luxury กะหรืออะไรกะ
อีอ่ะ เนี่ย
อ๋อ
ใหญ่กว่านี้ใหญ่ กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
ไปถวายผ้า อะไรนะ
ว่าอย่างเจ้า
เข้าพรรษา
พระไตร
ใช่ถวายเทียนเข้าพรรษา
ถวายเทียนเข้าพรรษาแล้วนั่งเรือจะไปกะ
ใหญ่กว่านี้ค่ะไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ
โอ้เก๋ๆเนาะปะเข้าไปนั่งก่อน
No
โหยังไง
thank you no I ไม่ชอบ
no thank you กะ
no thank you
บัดเดี๋ยวนี้เขาซื้อว่า no thank you นี่คือเป็นคำที่ติดปากแล้วเนาะ บัดเดี๋ยวนี้ยังก็ no thank you เนาะ โอ้แม่แม่พูดตังพูดไปตังพูดอ๋อตังพูดเป็นละแม่นตังพูดอันเป็นร้านขายครัวแบบหมวกแบบแน่นๆเลย แน่นๆเลยต้องเปลี่ยนหมวกนะคะสวิตเซอร์แลนด์มาได้แล้วนะคะเข้าใจก่อนสวิตเซอร์แลนด์แบบเปิงค่ะคุณแม่ค่ะ
แล้วเขาจะได้รู้ว่าเขามาจากไหน
เอล
ไม่ถังอะไรนะถังนมแล้วนมวัวควายมีไหน
แม่นเจ้าถังนมโอ้ยบัดเดี๋ยวนี้มันไปผลิตแล้วแม่แต่ก่อนมันผลิตนะกะมันก็เลยต้องมีถังนมแล้วไปเอานมหมดนี่นะมาทำช็อกโกแลตมาทำชีสชีสเนเธอร์แลนด์นะก็เป็นชีสมีชื่อมีเสียงนะแมวก่อ
ไม่ชอบ
เป็นประเทศหนึ่งที่มันมีชื่อเสียง ชอบบ่ชอบแต่มันมีชื่อเสียงโอ้แต่ละคัดฟิลข้าเจ้าขนาดคือเปิ้นบ่ได้ชอบชอบหรือบ่ชอบแต่เปิ้นมีชื่อเสียงไอ้กะเนี่ย
ชอบกิน รู้ว่าชื่อเสียง รู้ ไฮเนเก้นบอก
ไฮเนเก้นอีเดี๋ยวนี้จะกินไฮเนเก้นกะ
<laughs>
ฮะ
กินนี่สกีสักแก้วนึง
ถ้าจะไฮเนเก้นก็โอเคอ่ะ
ไฮเนเก้น
แฮมเบอร์เอาขวดใหญ่ไปเลยไม่ต้องเอาแก้วเดียว
ไอติม
เดี๋ยวนี้จะเอาไอติมทำละ
ไม่ตัวเองไม่ได้ช่วยเพื่อนกิน
เนี่ยแม่เขาก่อว่าอย่างเปิ้นถึงอันนี้เพราะเปิ้นอันนี้ไงเปิ้นเอานมเนี่ยมาทำไอศครีม
อ๋อ
เปิ้นก็เลยต้องมีแบบถังนมเนี่ยกะ
อืม
วินมิวนะฮักเนาะ
ดูเป็ด เป็ดคุ้นเคยกับคนอ่ะ
เป็ดคุ้นเคยกับคนแต่เป็ดนะฮัก เป็ดนะฮักเหมือนคนสุรินทร์แต่กะแต่งตัวนะฮักขนาดเลยวันเนี้ยโอ้โห แต่ โอ้โหอายุเท่าไรเจ้า
17
17กะ
<laughs> 27
นี่อันนี้เป็น บ้านชีสนะคะ แม่เราเข้าไปดูข้างในกัน ไป บ้านชีสนะคะทุกคน วิลคอม เขามีชื่อเสียงนะ ประวัติ ต่างๆนานา เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์แบบนี้เลยเนาะน่ารักดีแม่เห็นไหม เนี่ยคนรีดนมวัวเขารีดใส่ถังเขาก็มาใส่ตรงถังนี้แล้วก็เก็บไว้ในอลูมิเนียมนี้ น่ารักมาก น่ารักเนาะ ถ่ายรูปได้ไม่ถ่ายรูปได้ค่ะ มาถ่ายรูปได้เลย ถ้าจะยี่คือถ่ายรูปได้เลยเจ้า พิพิธภัณฑ์ นมและชีสใดๆนะคะ อ๋อมีอันนี้น้องวัว หนังน้องวัว นม1 กิโล อันนี้น้องแพะน้องแกะ อ๋ออันนี้สิน้องแกะนี่ชีส เขาให้เราสัมผัสด้วยค่ะทุกคนค่ะนี่แกะ แพะ แล้วก็หนังน้องวัว น่ารักมาก ต่อไปนะคะ โฆษณาน่าจะเป็นแอดโฆษณาของเขานะคะ เมื่อนานมาแล้ว โอ้โหนี่ไงประวัติการทำชีสทำมือนะเมื่อก่อนนะ ทำมือด้วยอ่ะ ลูกเล็กเด็กแดงช่วยกันทำนะคะ อุ้ยแม้ว่าจะต้องพาทุกคนไปเที่ยวโรงงานชีสที่สวิสคือแบบเขา หลายๆอย่างขั้นตอนยังคล้ายๆกัน แล้วก็แบบ ได้ความรู้ด้วยค่ะ นี่ก็คือ Dutch cheese ทั้งหมดทั้งมวลนะคะแม่สุนีไปยืนตรงกลางเนาะให้ลูกถ่ายหัว
นี่คืออะไร
ชีสแม่
ลูกเฉย
เจ้า แม่ลองเอามาจิ้มเหรอ
ๆว่ะ
มาได้กะ ลองจิ้มดูไง นี่ว่าน้องแม่ปัญญาเหมือนในจอเนี่ย พอมันทำเสร็จปุ๊บมันก็จะเอาแพ็คอย่างนี้แล้วมันก็จะทิ้งไว้ชีสมันจะต้องแบบทิ้งไว้นิดนึง แต่ทุกอย่างคือผลิตภัณฑ์จากนมมาคุณแม่ สาวโรงงานสาวทำชีส เนื่องจากขี้เกียจถอดรองเท้านะคะทุกคน แต่ว่าอยากเก็บภาพให้คุณแม่นะคะก็ทำแบบนี้เอา ก็ทำแบบนี้ <laughs> น่ารักเจ้าแม่
แต่ที่นี่มาโรงงานไงโรงงานทำชีส
ทำตัวแล้วก็โชว์ตัวเหมือนคล้ายๆบ้านถวาย
ทำโชว์ชิม
คล้ายๆบ้านถวายคล้ายๆบ่อสร้าง
เนี่ย
ที่ทำแล้วก็ขายตัวอ่ะแล้วแม่ขายได้กับเจ้าชีส
หมด ไม่ชอบค่ะ
ตะกี้จิ้มไป2ตัวแล้วลำก่อน
ชีสที่เอามาแลกน้ำพริกฮากับเอา
<laughs>
เอาน้ำพริกฮาก่อน ขอเจ้าขอกินน้ำพริกฮาก่อนนะเจ้า
เรื่องอาหารนะคะทุกคนค่ะมันเป็นสิ่งที่ความชอบเนาะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะดังนั้นคือคนไทยเราบางคนก็ไม่ทานปลาร้าคนไทยเราบางคนก็ไม่ทานเผ็ดนะคะดังนั้นถ้าแม่สุรีจะบอกว่าชีสเนี่ยไม่อร่อยนะคะแล้วก็อยากจะกินน้ำพริกปลาร้าเนี่ยก็เข้าใจได้นะคะแม้ในฐานะที่แบบอยู่ต่างประเทศนานแล้วคิดว่าหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศนานๆหรือว่ามาเที่ยวนานๆอะไรอย่างเงี้ยเราคงจะแบบว่าอยากทานอาหารอะไรที่มันแซ่บๆถูกปากนะคะโดยเฉพาะอาหารไทยเนี่ยจะเป็นอาหารที่มีรสชาติเนี่ยหลากหลายนะคะดังนั้นก็ไม่แปลกค่ะที่เราจะคิดถึงอาหารไทยเพราะว่าอาหารไทยเราอร่อยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ ทิวลิปทิวลิปทิวลิป มาแล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่รู้ว่านางจะเห็นหรือเปล่า เอาละ เอาละ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
สเตอร์ดัม
เอาแล้ว เอาแล้ว
ที่แน่ๆสีดำสีเนี่ยสวยที่สุดสีดำอ่ะ
เออแม่ว่าสีดำ smart ดีเนาะ
อืม
หรือถ้าบ้านแม่ก็ต้องเอาเป็นแบบนี้เลยผู้หญิงไปเลย
เออเลิศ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  Amsterdam เนี่ยสีชมพูนี่เลิศค่ะ ได้ไหมคะ
เท่าไหร่
สีชมพูได้ไหมคะ
เท่าไหร่เจ้า
original ค่ะ
ราคาเท่าไหร่เจ้าคุณคะ
15ค่ะ
อ้าวราคาก็ได้นะ
จริงเหรอ
โอ้
งั้นก็เอาเลยนะ อันนี้ดีกว่าเก๋ดี นี่มัน
อ๋อตังในก็มีอันนี้ตะกะ
ใช่
อ่ะลองใส่แล้วอ่ะใส่ให้ดูก่อนเอา ใส่ให้ลูกดูก่อน ว้าว
เออเก๋น่าฮัก
แม่ซื้ออันหนึ่งแม่ซื้ออันหนึ่งสุดท้ายเธอก็เอาของฉันไปอยู่ดี
<laughs> ชะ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  อันนี้สวยกว่า
สุดท้ายเธอก็เอาของฉันไปอยู่ดี
แต่สีเขียวเก๋กว่านะ
สีเขียวงานแต่ที่แม่วางตรงไหนเจ้า
นี่นี่มีใบเดียวอะ
อ่ะลองใส่ลองใส่ต้องลองต้องลอง อันนี้แมวก็ว่านะฮะ เอาป้ายไปทางหน้าอีก Take me back to Amsterdam แม่ นะฮะ เออ
ยืนก่อนยืนก่อน
อายืนโอ้ยสวยงาม เลิศ โอ้ยหมวกนี่ตึงปึงใจแล้วแต่โดดเด่นอ่ะไปค่ะ
ไปดูนะ
เราต้องรอเขาถ่ายรูปก่อนขึ้นไปยืนบนนี้เลยเอารองเท้าเข้าไปยืนข้างในเลยแม่ ว้าวน่ารักมาก
ว้าว
It's okay. Thank you.
Okay, let's do one more time. You want to do 1, 2, 3 one more time? Yeah. Oh, that's cute. Okay.
แม่จบแล้วนะหมู่บ้านมินมิวป้าปิ๊ก
ยังปิ๊กเตอร์
เนี่ย
จะไปดูของได้ไหมก่อน
ของอะยังแฮมสุร
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ี ช้อปปิ้งอะยังแฮมตัวเกาได้หมวกแล้วเหรอ
ดูของที่เราได้แค่ลูกหลาน
โอ้แล้วจกจ่ายเนอะพูดบัตรคนเดียวเนอะ โอเคก่อน
ไม่โอค่ะ
อ้าวแล้วไผ่จ่าย
Thank you เพชรรัตน์ขันมันช่วยค่ะ
เพชรชลาจ่ายแฮมแล้ว
เพชรรัตน์โอเคไหมคะ
ข้าเจ้านี่เนาะ เนี่ยใครอยากได้หัวทิวลิปไปปลูกบ้านเนาะแต่กว่าแม่จะปิกมันเมินไงลูกกลัวมันจะ
เพชรรัตน์โอเคไหมคะ อ๋อฮะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกมันยิ่งแห้งยิ่งสวย ฮอลแลนด์แมวเนี่ยเสื้อที่สวยอ่ะ
ร้าน souvenir ละเหมือนคุณลุงอันกินเบียร์หน้าหมู่บ้านในมะฮุ
ว่าไปไม่มีที่ระลึก
เข้ามาดูหน่อยทำแล้วออมแล้ว แม่ขอร้องตัว energy อะ energy ในร้านขายครัว โอ้โห ตื่นตาตื่นใจกันตามบอก แล้วเวลา energy ตอนเตลในเมืองนี่นะ
เหนื่อย
แม่บอกว่าเห็นแล้วแม่เจ็บขาแม่เจ็บอันนั้นแม่เจ็บอันนี้ พอมาซื้อครัวนะอย่างนี้ตลอดเลยแม่
เอ้ามันใช่ก็มันตื่นเต้นเนาะมันไม่เคยเห็นเนาะ
ขอ keep energy ได้ก่อน ขอ keep energy นี้ ขอ keep energy แบบว่าแบบ
นี่หนึ่งเหรอ
ว้าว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 อย่าไม่ใช่ว่าอันนี้มา
นี่หนึ่งเหรอ
ไม่ใช่นิดนึง ต้อง keep energy เยอะๆเลย เพราะว่าตั๋วอันนี้ไง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะน่ารัก
เออเนี่ยเนาะ อันนี้อย่างอันนั้นอะไร อันนี้อะไร น่ารักจังเลย ต้องเป็น energy นี้อะคุณแม่ขา ตอนเดินอะอันนั้นน่ารักจังเลย อันนี้น่ารักจังเลยโอ๊ยอันนี้น่ารักมากแม่เนี่ยลองเหรอ
เก
เนี่ย
๋
ใส่เนคไทโอ้ย
เก๋เก๋
เฮ้ย
ว้าวว้าวเอาไปใส่หน้า เย้ กี่บาท
จ่ายคนเดียวเนอะ
อือหือ
จ่ายคนเดียวเนอะ
แมวเก๋ๆได้อะไรอ่ะดูก่อน
จ่ายคนเดียวจ่ายคนเดียวจ่ายคนเดียวไปละ
ไม่ดูราคาให้หน่อย
แม่ เมียอย่างพ่อที่แม่บอกใครได้อ๋อ
แมวเก๋ๆก็เอา
จี้เหรอ
เอ๊
มันก็เก๋แต่แว่นตาแม่เยอะมาก
ไม่มันคนละทรงอ่ะ
แม่ แว่นตาแม่มีอยู่สองแก่น แม่จะใส่แว่นกี่อันล่ำเหลือ
เปลี่ยนบรรยากาศ
อันนั้นก็ใครได้ อันนี้ก็ใครได้
สวยอ่ะสวยอ่ะ
จ่ายคนเดียว If you don't mind, may I have an ice cream, please?
Yes, of course. €3.
Can I pay by card?
Yes. How is it there?
โอ้ยแม่ น่ากินขนาดเลยอ่ะ
ไหน
ลองบีบอ่ะหอมหอมเนาะ
หอม อ๋อ
ผ้าเขาก็น่าฮักดี thank you
ว้ามีผ้าให้ด้วยเหรอ
แล้วผ้ามันเป็นของพวกเลยเนาะ
ไม่ใช่ผ้ากระดาษ
ผ้ากระดาษเป็นกระดาษแต่ว่าเป็นลายของดัตช์ไง ลายของฮอลแลนด์อ่ะลองกินไอศครีมค่ะคุณแม่ค่ะ ไอศครีมนมสดๆนะคะ ลำก็เจ้า
อือหือ
ลำ
กี่บาท
ชอบมาลำสามประมาณ150
หลัง พออันเดียวพอละประหยัด <laughs> กล้อง
เป็นแหล่งแบบว่าแบบ
นี่เขาเร็วนี่เนาะ
แหล่งรวมแหล่งอะไรอะเข้าใจก่อน แม่ก็ได้หันละครั้งหนึ่งในชีวิตว่า สถานที่ที่เป็น Red Light District หรือว่าเป็นที่ที่แบบว่าคนท้องว่าอย่างไรค้าประเวณีอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่ใหญ่อะติดอันดับต้นๆของโลกอะมันเป็นจะใด
อืม
อืม แม่นะคะ
เคยได้ยิน
ค่อนข้างช็อกนะคะ คือไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วก็ ไม่เคยคิดว่าบนโลกของเราเนี่ยจะมีแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะต้องบอกว่ามันเป็นยุคของท่านเนาะที่ท่านอาจจะมองว่า การค้าประเวณีหรือว่าการแบบ ไปอยู่ในตู้แล้วก็ให้ผู้ชายมาจ่ายเงินเพื่อที่จะมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เมื่อกี้แม่ก็พูดอะนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่ามันก็แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันนะแม่เนาะ
อืม
บางคนเปิ้นทำอาชีพนี้ เปิ้นทำเพื่อเปิ้นมามีตัวเลือกการหรือว่าบางคนเนี่ยคือเปิ้นอาจจะทำไปแล้วเปิ้นอาจจะชอบในงานที่เปิ้น ทำกาเพราะว่าบางคนคืออาจจะแบบว่า
ร้านนั้นใช่ไหม
ชอบการมีเพศสัมพันธ์เนาะแล้วก็ป้องกันอย่างถูกต้องถูกวิธีเพราะที่เนี่ยแมวบอกให้แม่นะคะว่าที่เนี่ยคือแบบว่าทุกอย่างเนี่ยเขาแบบทำกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็ อาชีพค้าประเวณีเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ได้รับการคุ้มครองแล้วก็ได้สิทธิ หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลนะแม่การเข้าถึงต่างๆรวมถึงแบบว่าเงินเกษียณบำนาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้รับด้วยนะคะดังนั้นคือสำหรับแม่สุรีเนี่ยค่อนข้างช็อก ไม่ใช่ค่อนข้างหรอกช็อกขนาดเลย
ชอบซีนีมา
ช็อก cinema มากนะคะแม่คือตกใจมากนะคะแต่แม่บอกว่าทุกคนหุ่นดีเนาะ หุ่นดีหมดเลยนะคะก็เป็นว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แมวเนี่ยอยากจะพาแม่มาเปิดหูเปิดตานะคะแล้วก็อยากจะได้เรียนรู้ว่ายุคของเรานะคะกับยุคของแม่เนี่ยเรื่องของการค้าประเวณีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแล้วนะคะสำหรับแมวแมวคือโอเคนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครที่จะทำนะคะแต่ว่าเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยแมวถือว่า แมวโอเคนะคะแต่ถ้าคุณแม่จะไม่โอเคก็เรื่องของคุณแม่นะคะหรือว่าคนดูว่าไม่โอเคนะคะก็เรื่องของทุกๆคนนะคะอันนี้คือห้ามกันไม่ได้เนาะเพราะว่าความคิดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วทุกคนล่ะคะคิดเห็นเป็นยังไงบ้างคะ Red Light District หรือว่าการค้าประเวณีอย่างถูกกฎหมายยังไงก็มาอัปเดตเล่าให้กันฟังนะคะ ตัดภาพมาเรียบร้อยถึงที่โรงแรมที่พักแล้วนะคะทุกคนค่ะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่2นะคะวันพรุ่งนี้นะคะคือวันที่3ของ Amsterdam แล้วแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย
แล้วมันได้โอนตังค์ให้แม่เลย
เราโอ้ยอะไรอย่างก็
ตัง
อย่างก็
ทางค่าส่วนกลาง
ค่าส่วนกลาง ค่าส่วนกลางอะไรอย่างหมู่ Amsterdam
แม่
ฮะ
ค่าส่วนกลางมา1,600 บาท
ค่าส่วนกลางหมู่บ้าน1,600นะคะทุกคนค่ะทวงยิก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 เลยนะคะก็เดี๋ยวจะโอนให้ก็แล้วกันเนาะแม่เนาะโอเคเนาะค่าส่วนกลางบ้านสำคัญนะคะทุกคนคือวันพรุ่งนี้นะคะเราเนี่ยก็ทำการจองตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแมวกับแม่เนี่ยจะกลับไปซูริกนะคะทุกคนค่ะแมวจะกลับไปทำงานประมาณ3วันนะคะแล้วแมวก็จะหยุดอีก6วันนะคะ6วันนี้จะเป็น6วันที่กำลังคิดอยู่ว่าจะพาแม่สุรีเนี่ยไปเที่ยวต่อหรือทริปของแม่สุรีเนี่ยจะจบแต่เพียงเท่านี้แม่จะไปแอลต่อหรือว่าแม่จะไปเมืองไทยจะ
เราบอกไม่ได้ค่ะอนาคตค่ะ เป็นเรื่องของพรุ่งนี้มะรืนนี้ดูร่างกายเอาค่ะ
โห กะ
ดูสุขภาพก่อนค่ะไม่ไหวค่ะ
แล้ววันนี้เป็นไงพ่อง
นี่เหนื่อยค่ะปวดแข้งปวดขา
วันนี้ตอนเดินตังนอกนี่โอ้แม่นะปวดเข่าปวดขาวันนี้แม่มาลั่งให้กินยาพารานอนเห็นแล้วก็พอช้อปปิ้งเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะพอช้อปปิ้งเท่านั้นนะคะทุกคนโอ้โหคือจนเราถามว่าแม่ปวดขากะ แม่บาดเจ็บเข่าแล้วคะ คำตอบที่รับคือ
เจ็บ
คำตอบที่รับคืออะไรนะคะ
เจ็บเจ็บเข่าเจ็บเข่า
เจ็บเข่าแต่ช็อปไหมคะ
ชอบชอบชอบ
ก็ยังจะช็อปอยู่เหรอคะ หัวใจไหนแม่บอกว่าแม่เจ็บเข่าเจ็บขาแม่บอกให้ช็อปแล้วอยู่ใช่กะ
อ่ะก็มันชอบมาแล้วอ่ะ
ฮะ แล้วพอเดินออกมาจาก พอไปจ่ายเงินแล้วบอกว่าแม่ ถ้าจ่ายเงินแล้วเตออกไปจากนอกร้านนอกเขตช้อปปิ้งนะห้างสรรพสินค้าแล้วแม่ห้ามจมว่า โอ้แม่เจ็บขาแม่บอกไหวแล้วนะนี่นี่นั่นเนอะโอเคค่ะโอเค ทุกคนคะเดินเกือบ3 ชั่วโมงในห้างสรรพสินค้าไม่เจ็บเลยนะคะพอก้าวออกมาปุ๊บยังมาผ่านประตูกระจกเตอเลยโอ้ ลูกสาวดิฉันเนี่ย แม่เจ็บ แม่เจ็บหัวเข่า แม่เจ็บหัวเข่าแม่จะพลิกแล้วแม่จะพลิกโรงแรมแล้ว แม่ อย่างนั้นเลย โอ๊ย โอ๊ย
ไป ไป จ่ายค่าตก
ทุกคนคะงานแมวกับแม่นะคะต้องขอจากลาไปก่อนนะคะวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะทานอาหารเช้าเดินเล่นแถวโรงแรมนะคะแล้วเราก็จะขึ้นเครื่องกลับซูริกนะคะยังไงแล้วถึงซูริกเนี่ยก็จะทักทายทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะแม่ลูกอยากกินอันขนมเส้นน้ำเงี้ยว
โอเค
อ๋อจะย่าได้ก่อน
มีเครื่องก่อนมีเลือด
ถ้ามีเครื่องก็ทำได้เนาะหรือว่าแม่อยากกินกับข้าวเมืองอย่างพ่อเจ้าแม่ก็เติงหากับข้าว เมืองอย่างพ่อง
No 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 no
อะไรอย่างก็ได้กะ
ตอนนี้อิ่มยังไม่อยากจะเจอ
หรือว่าเขาจะหมูกระทะแม่
ไม่เอา
หมูกระทะบอ
ก็แล้วแต่
หมูกระทะชื่ออ่ะหมูกระทะ น้ำพริกฮาผักลวกกับขนมเส้นน้ำเงี้ยวอ่ะคือแม่เลือกแม่จะ
ได้ทุกอย่างไม่เอา ไม่ต้องให้เลือกแต่ทำได้ทุกอย่างมีอะไรก็ทำ
ว่าแม่อยากกินอย่างที่สุดอ่ะ
ตอนนี้ไม่อยากเด้อนะแต่น้ำเงี้ยวนี่น่าลอง
เป็นคนลายใจเนาะเป็นคนหลายใจเปิงอะหนุ่มฝรั่งมาจีบก่อมได้หนุ่มเอเชียมาจีบก่อมได้หนุ่มไทยมาจีบก่อมได้หนุ่มจีนมาจีบก่อมได้สรุปก็คือว่าหลายใจนั่นแล้วก็ซื้อครัวโปรท่อเอาตายละตายละฮั่น Amsterdam ไหนโชว์ท่านผู้ชมเหรอเสื้อตัวนั้นมันเขียนว่าอะไรน่ะ Amsterdam
ซื้อให้คุณหลานค่ะ
Amstel River โอ้โหตายละมีเสื้อไปแจกคนนั้นคนนี้นะคะให้หลงให้หลานชายให้ลูกสาวอีกคนนึงนะคะให้พี่สาวมาเองนะคะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าไม่รู้ว่าทริปหน้าแม่สุรียังจะมาเที่ยวกับเราอีกหรือเปล่าหมายความว่าทริปต่อๆไปถ้าเกิดว่าแม่สุรียังอยู่ยุโรปนะแม่สุรีก็อาจจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยแต่ถ้าเกิดว่าแม่สุรีไม่ไปเที่ยวแล้วเนี่ยเราไปส่งแม่สุรีกันนะคะแล้วเราก็จะไปเที่ยวเมืองไทยด้วยนะคะไม่รู้ว่าแม่จะไปที่ไหนนะก็คือทุกอย่างเป็น
ซื้อให้คุณหลานค่ะ
spontaneous หมดเลยยังไม่ได้ plan อะไรทั้งนั้นนะคะแต่ว่าแว่วๆมาว่าคุณแม่เนี่ยยังอยากจะไปเที่ยวอยู่นะยุโรปเนี่ยยังไม่จบแม่ก็เจ้า หรือว่าจะจบแล้วเท่านี้
จบไม่จบก็เดี๋ยวดูก่อน
จบไม่จบแล้วเดี๋ยวดูก่อนโอเคนะคะทุกคนค่ะงั้นลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะแม่บ๊ายบายจุบสองก่อนจุบสองอีก